เสียงเยาวชนกว่า หนึ่งแสน ความเห็นที่ร่วมแสดงผ่านเว็บไซต์ ซีซันแบงค็อก ดอท คอม ว่าต้องการเปลี่ยนพื้นที่รกร้างว่างเปล่าในเขตกรุงเทพมหานคร ให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ มีสภาพแวดล้อมที่ดี การคมนาคมสะดวก และส่งเสริมศิลปะดนตรี คือเสียงสะท้อนความต้องการที่จะสร้างสรรค์กรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองน่าอยู่ของผู้อยู่อาศัย และได้รับการนำเสนอในกิจกรรม สีสรรกรุงเทพ ซึ่งจัดขึ้นโดยเครือข่ายภาคเยาวชนสถาบันการศึกษา กลุ่มองค์กรระหว่างประเทศกว่า ยี่สิบห้า เครือข่าย ที่มีแนวคิด Creative People Make Creative City กิจกรรมนี้เปิดเวทีให้สมัชชาต่างๆ ระดมความคิดเห็นใน ห้า ประเด็น คือสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน การศึกษาและการเรียนรู้ ค่านิยมสังคมและเศรษฐกิจ และเทคโนโลยีการสื่อสารคมนาคม
พวกเรานะคะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการสร้างอาชีพแล้วก็รายได้ของเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ในวัยของพวกเราเนี่ยในช่วงเปิดเทอมก็จะสนใจในการทำงานหารายได้ให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งเราต้องการที่จะให้ จัดระดมทุนในการสร้างอาชีพให้แก่เด็กแล้วก็เยาวชน แล้วก็สร้างชมรมสร้างอาชีพให้แก่เด็กภายในชุมชนนะคะ
ในขณะที่ปัญหาหลักเรื่องการจราจรติดขัด เยาวชนสะท้อนความคิดเห็นและแนวทางในการแก้ไขปัญหา รวมทั้งเรียกร้องให้ทุกคนมีสำนึกและแสดงความรับผิดชอบร่วมกันต่อสังคม
ถ้าเราสังเกตดีนะครับ ถ้าเรายืนอยู่บนเอ่อท้องท้องถนนเนี่ยแท็กซี่จะเยอะกว่ารถที่ใช้ในครอบครัวอีก ซึ่งฉะนั้นน่าจะลดการใช้ปริมาณแท็กซี่ลงนะครับหันมาใช้อย่างเช่นรถเมล์เนี่ยเพราะว่ารถเมล์สามารถขนส่งคนได้เยอะขึ้น ถ้าวันนี้นะครับผมได้ได้เจอท่านนายกนะครับ ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับปัญหาระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ในปัจจุบันเนี่ยมีการเอ่อรถเมล์ที่ฟรีนะครับ แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะมีจำนวนน้อยเกินไปและจะมีเฉพาะบางสายนะครับ จึงอยากให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะ ให้ประชาชนเนี่ยได้มีเอ่อได้ใช้กันได้ทั่วถึงนะครับ
ความคิดเห็นของกลุ่มตัวแทนเยาวชนนี้ได้รับการรวบรวมนำเสนอต่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร ต่อยอดเป็นนโยบายเพื่อพัฒนากรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองน่าอยู่ต่อไป ปริชัดจิรศักดิ์วิทยา Voice ที วี รายงาน